戻らない悔やんでも何も変わることないだから止まる暇はない Burning up。
เชิญ
ก็เป็นผม
เชิญเชิญมันมันลงมาไหม
ได้สามอ่ะไม่มีอะไรแล้วผัดกันเลย
การ์ด
ขายลูกฝูงด้วย
รีเฟส
ขายลูกฝูงด้วย
จับเบอร์
ตกลูก
แท็กตี
เอ๊ะ ไม่แปดไม่แปด
ใจหนึ่ง สองเขา
ไหวเลย
ผัก
ถ้าเทินคอดอ BS งั้นคอ ได้สองลงบ้าน
เฮ้ยต้นไม้ของเรา
ฮะ
นะ
ต้นไม้ของเรา
<laughs>
ลง
ฝนหลวงของพ่อ
ปลูกมานานแล้วเหี่ยวแล้ว
เออ แห้งเหี่ยว
ใจหนึ่งเด็กที่นี่น่ะ เอาล่ะเข้าสู่รถแอตแทกสเต็ป
เชิญครับ
แอตแทกสเต็ปมูฟี่ ของเขา ของเขาอ่าแล้วก็ฟันคออีกฝ่ายไม่เกินหนึ่งเม็ด งั้นถ้าฟันได้จวนหนึ่งใบ
จะมีโดดนะ เอาเช็ค
นี่ล่ะ
บอกว่า
ใช่ก่อนนะ
พอสูตรที่
อ่ามี สองแพ้ มิลาดบอกว่า
อืมนี่ล่ะ พอวันที่ตอบ อันเชิญฟรีหนึ่งตัวจากบนมือ
อ๋อไม่แฟดหรอกหรืออะไร
ใช่ครับไม่ใช่
งั้นงั้นไอ้นี่โดดก่อนแล้วก็ได้ได้สองคอ ได้สองเขา นะ ไม่แฟด
นี้ เริ่มไม่ตัดเริ่มไม่โดดแล้วกัน
อ่ะ ผ่านแล้ว
คือรู้ว่าน่าจะไอ้นี่
เมื่อเชิญเลือกเอาของ
เกมใจ
พูดจัด ตี้จ่ายสอง จ่ายสอง ตี
ไม่ใส่ครับผม
ไม่แฟดเก็บ เก็บไลฟ์มีอะไรบ้าง
ไม่มีครับผม
แต่ถ้าของกันไม่มี ผ่าน
อย่างนั้นข้อหนึ่งพอ
อ่า
เอ๊ะ ลง อ่าแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นเทคพอ นั้น ใส่ ว่านอีกครั้งหนึ่ง ออกเพิ่ม แล้วใส่สเต็ป ตี ก็ตีสองเขา งั้นฟันคอหนึ่งเม็ดฟันตัวนั้น เมื่อฟันได้จั่ว
ไม่แฟด
ใส่ตัวนี้ต่อ มาเห็นให้บัตรต่อโหลดฟรีหนึ่งตัว แฟดนะครับ
หมดแล้วเนาะไม่แฟด
งั้นแฟดต่อแฟดบ้านแฟดฟัน ฟันตัวนี้ ก็ฟันได้จั่ว พลังได้หนึ่งเขา แล้วก็ เมื่อตัวนี้ถูกทำลายเมื่อเขาเสร็จปุ๊บทำลายคอหนึ่งเม็ดของฝ่ายที่มีดีเลย์อยู่ทำลายไม่ได้ ไม่มีหลักแล้ว
ไม่แฟด
ไม่แฟดแล้ว
ต่อไป
ผ่านไปเลย
ผ่านครับ
ลูกแล้วเขาเล่นมาเขา
โดดตาม
ตาม นี่ขึ้นมือตลอดเลยนะเนี่ย
เขา แอทแทกครับ ตี โอ้ ได้สองคอ เอา ห้า ห้าใบ
สาม สี่
เอาสามตัว ที่เหลือเอามาเก็บ โอลิ
เยียกันไปหมดเลย เอ็กครับผม
รันดีละเทคเมื่อกี้จ่ายคอไปบ่อยได้สองเขา แล้วก็จ่ายตัวคอโคเนนได้สองเขา แล้วก็แม่เชิญได้ของ เตะตัวนอนใต้กองให้เขาเลย แล้วก็ เออไอ้ที่ทำไมไม่กดไอ้นี่วะ อ่าเขาเช็ค ยึด แล้วก็คนนี้ทิ้งมือ เดี๋ยวสอง คนนี้วิ่งอยู่แฟน
โอเคแฟดต่อโคลิน โคลินเมื่อโคลินอ่า เลย ไม่ไม่ไม่เรียก เมื่อโคลินทำลาย คอ ตัวเขา อ่าทำให้ ไม่มี ทำให้
ไม่แฟนเนาะ
เงื่อนไขนี้แฟดบ้าน ออก ทำลายคอไม่เกินหนึ่งเมตรหนึ่งใบไป
แฟนครับ
อ๋อ อันนี้แฟด
ผมแฟน
เอาต่อเลยต่อเลยแฟดต่อเลยแฟดต่อเลย
คุณแฟนแล้วผมแฟน
ได้ต่อ
แล้วก็
ความสามารถความสามารถตัวนี้ก่อนตัวนี้ เห็นทำลายเห็นอะไร ถอดคอหนึ่งเม็ดทุกส่วน อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อกี้เห็นทำเมื่อกี้เห็นทำลายสนามทำงาน ลง
เชิญไม่เกินเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่บอกไม่บอกอัญเชิญอัญเชิญหนึ่งตัวจากบนมือ อ่ะอันนี้นะ
ดาบวิ่งอยู่
ยา
ดาบี้อยู่สามพัน
ไม่แผ่
<laughs> น่ารักเชียว
รับไร
เก็บอะไรไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
คนนี้กดไปแล้ว
นูเวลกดยัง
ทำไมกูไม่ทำไมกูไม่แฟดกระบาดวะ เช็คไม่ได้
แล้วก็เทคฟัน
อันนี้ไม่แฟดนะ
แฟดครับผม
โอเค
แฟดฟันอันนี้ อันนี้ตาย เมื่อฟันเกี่ยว อันนี้ตาบอกถอดเขาอยู่ถอดคอหนึ่งเขาแต่ว่า ไม่รับ
แฟดกระบาด สองเมตรที่เจ็ด แฟดกระบาด
ใช่
พอได้ได้สองเขา ติดชีวิตอยู่
อืม
ไม่แฟด ครับ ครับ